เขาจะจับมือเราไปจนแก่เฒ่าใช่ไหม เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตใช่ไหมAKA ก็คือเราจะได้คู่กันตลอดไปใช่หรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีให้กับทุกคนนะคะ Positive in positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pick a Card เวอร์ชันแบบ Quick Pick a Card ไปแบบเร็วๆกันนะคะ เนื่องจาก Queen มีคิวเยอะมากเลย แต่ Queen ก็อยากที่จะทำคลิปส่งมาให้ทุกคนดูนะคะ เรามากันในหัวข้อที่ว่า เขาจะจับมือเราไปจนแก่เฒ่าใช่ไหม เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตใช่ไหมAKA ก็คือเราจะได้คู่กันตลอดไปใช่หรือเปล่านะคะคำว่าตลอดไปคืออะไร ตลอดไปอาจจะเป็น forever ก็ได้ แต่สำหรับ Queen มันคือคำว่า always แบบใน Harry Potter นะคะ Lily แล้วก็ Snape เนาะ always อยู่ด้วยกันรักกันแบบนี้ตลอดไปไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามค่ะ So today นะคะ we do have four pile เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 4 กองตรงนะให้กับทุกคนเลือกค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะคะ Queen อยากจะบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่า นี่คือ general reading ค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ก็มีทั้งการดูดวง การขอคำปรึกษาส่วนตัวนะคะ การเช็คเบอร์โทรค่ะ เช็คสุขภาพเบอร์โทรของคุณ เพราะว่าตัวเลขมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรานะคะพินจบคณิตศาสตร์มาด้วยมันชัดเลยว่าตัวเลขเนี่ยมีอิทธิพลกับเรา แล้วก็เลขเนี่ยมีจักรวาลของมันด้วยนะคะ ตอนที่ควีนเรียนคณิตศาสตร์ และนอกจากนี้ค่ะยังมีการโค้ชเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อดึงดูดความรัก เพื่อเจอคนที่ใช่ reunion กับ twin flame ค่ะ ชอบแบบไหนนะคะ ก็หลังไมค์มาปรึกษากับควีนได้นะคะ ก็จะมีคนที่ให้คำแนะนำอยู่ค่ะ So เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 4 กองตรงหน้านี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปค่ะสำหรับอันนี้นะคะจะเป็นกองที่ 1 2 3 และกองที่ 4 ค่ะ รักอันไหนชอบอันไหนเลือกอันนั้นได้เลยนะคะ ไปดูวิธีการเลือกไพ่ได้ที่ช่อง description box เช่นกันนะคะควีนใส่เวลาว่าคุณจะเลือกไพ่ยังไงนะ ให้เป๊ะปังดังเวอร์เหมือนกับว่าเราดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ แม่นยำสุดๆ อะไรประมาณนี้นะคะ และก็ขอบคุณเพื่อนๆคนที่ทำ time stamp ให้ และขอบคุณคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดส่งต่อคลิปวิดีโอนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณนะคะ I do appreciate a lot มันเป็นกำลังใจที่จะทำให้ควีนอยากที่จะทำมันต่อไปค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าคนที่เลือกกองที่ 1 จะเป็นยังไงบ้าง ในคำถามที่ว่า เขาและเราจะจับมือกันไปจนแก่เฒ่าใช่ไหม AKA ก็คือ always นะคะ เราจะรักกันตลอดไปใช่หรือเปล่าคะ So keep watching ค่ะ
Fuck.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 1 ทุกคนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า คุณและเขาจะได้จับมือกันไปจนแก่เฒ่า จับมือกันไปยาวๆ always เลยไหมนะคะ ในฐานะคนรักกันค่ะ บอกเลยว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ เป็นคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณชัดเจนมาก แล้วก็เป็นคนที่มี potential ในการเป็นคู่รักกันและคบหากันไปยาวๆแบบคบนานๆเลยนะ จะต้องพูดว่าในความสัมพันธ์นี้ค่ะ การพูดคุย communication เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ความชัดเจน ความแจ่มแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญในความสัมพันธ์ รวมไปถึงความพยายามค่ะในความสัมพันธ์นี้ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยาก มันดูมีอุปสรรคอยู่บ้าง ที่จะต้องแสดงให้เห็นถึงความพยายามของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าความพยายามของทั้งสองฝ่าย แต่ในที่สุดค่ะ เมื่อวันหนึ่ง คนสองคนนะคะ ตัดสินใจแล้วว่าต้องเป็นคนนี้แหละ ทั้งสองคนนะคะ ก็จะจับมือกัน มีการพูดคุยกัน ผลลัพธ์จากความพยายามตรงนี้เนี่ยมันคุ้มค่า เพราะว่าในปลายทางแล้วนะคะ คุณกับเขาก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมหอลงเรือนด้วยกัน แต่งงานกัน มีครอบครัวที่เป็นสุข มีลูกมีหลาน มีบ้านเต็มเมืองนะคะ ลูกหลานเต็มเมืองเลย <laughs> นะ ก็ถือว่าคำตอบก็คือคุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะจับมือกันไปจนแก่เฒ่า ยังไม่มีใครที่จะอยากปล่อยมือจากกันและกัน และก็อยากจะจับมือถือแขนกันแบบนี้ตลอดไป เพราะว่าคุณและเขาพบแล้วว่าคนคนนี้คือคนที่ตามหา และเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่หัวใจรู้สึก fulfill ต้องการจริงๆ และรู้สึกเลยว่าทุกๆความทุ่มเทและความพยายามที่มีให้กันและกันเนี่ยมันคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะปลายทางคือครอบครัวที่สดใส ความรักที่เบ่งบานแบบ blossom ก็จะ always ตลอดไปนะคะ ถ้าคุณเลือกเขาและเขาเลือกคุณและเลือกแล้วว่าจะเป็นคนนี้ คนนี้จะเป็นคนสุดท้ายสำหรับคุณ และเขาก็จะเป็นคนที่รักคุณดูแลคุณ เป็นพ่อของลูกคุณ และในทำนองเดียวกัน เขาเลือกคุณแล้ว เลือกแล้วว่าจะหยุดอยู่ที่คุณ เลือกแล้วว่าจะสร้างครอบครัวและจะโตไปพร้อมคุณ และเลือกแล้วที่จะจับมือคุณไปจนแก่เฒ่า ถึงแม้ณตอนนี้ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนหรือไม่เป็นรูปเป็นร่าง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีความหวัง เพราะทุกๆความทุ่มเทและความพยายามและการพูดคุยการ spend time ด้วยกัน จะช่วย support จะช่วยทำให้มันไปถึงเป้าหมายที่มีเหมือนกันและมีร่วมกันก็คือ ความรัก ความอบอุ่น ครอบครัวนะคะนะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ มาดูไพ่โลกสวยของควีนค่ะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนมีอะไรอยากจะบอกนะคะ แต่ถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเช็คเบอร์โทร อยากปลดล็อกชีวิต อยากให้โค้ชมาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ อันนี้ค่ะคือ engagement ค่ะ Your love life is ascending to a higher level of commitment ค่ะ มันสอดคล้องมากเลยนะว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปอยู่ในจุดที่ต้องการกันทั้งคู่นะคะ ซึ่งก็คือความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังและชัดเจนและมีการมั่นหมายค่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนกันแล้วมาดูอยู่ตรงนี้นะคะ คุณโชคดีแล้วค่ะที่คุณได้เจอค่ะ เพราะคนนี้เป็นรักแท้ของคุณเป็นคนที่จักรวาลส่งมาให้ และคนคนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่คุณและเขาเนี่ยสร้างครอบครัวไปด้วยกันได้ ถ้าเป็นแฟนกันอยู่แล้วมีโอกาสที่จะมั่นหมายหรือแต่งงานกันในไม่ช้านะคะ แต่ถ้าเป็นคนคุยและมันยังไม่ชัดเจนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน และเชื่อควีนเถอะค่ะว่ามันคุ้มค่ากับการทุ่มเทและการรอคอยค่ะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next clip video ค่ะ Bye.
Fuck.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 2 ทุกคนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าคุณและเขาจะจับมือกันไปจนแก่เฒ่าจะอยู่กันไปยาวๆ รักกันตลอดไปไหม always นะคะ โอ้โห ถ้าพูดกันตามตรงนะคะ คุณได้ 8 เหรียญ 7 ดาบ แล้วก็ 8 ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องเท่าไหร่นัก หมายถึงว่าบางคนในที่นี้เนี่ยเป็นแบบหลบๆซ่อนๆ หรือว่าแบบไม่สามารถเปิดเผย หรือว่าแสดงออกที่มันชัดเจนมากขึ้น หรือหนักกว่าสำหรับบางคนนะคะย้ำว่าบางคนนะ don't take it too serious บางคนเนี่ยอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรูปแบบของมือที่3นะคะ มีรักซ้อนหรือว่ามีอุปสรรครอบข้างนะคะ ซึ่งมือที่3ในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของคนรักเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของครอบครัวเพื่อนหรือใดๆก็ตามเนี่ยสามารถเป็นมือที่3ที่มาปลุกปั่นความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้เลิกลากันได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนคุณและเขา อาจจะยังไม่ใช่คู่ที่เป็นคู่แท้กันจริงๆ หรือ บางคนเนี่ยอันนี้รู้สึกได้ว่าอาจจะเป็น twin flame กันและอยู่ในช่วง separation แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้ reunion กันถ้าเป็น twin flame นะมันอาจ จะน้อย มันอาจจะยังไม่ได้แบบ 100% นะคะ แต่มันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่แหละควีนก็ว่าอยู่ แหม มันต้องทำมันก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์บ้างแหละ มันจะไม่มีได้ยังไง เอานะคะ แต่ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ย คุณรู้สึกว่าปัญหา ในคนที่เลือกกองนี้ค่ะ สิ่งที่จะทำให้เลิกกัน หรือว่าสิ่งที่จะทำให้แบบเขาไม่สามารถจับมือเราไปได้จนแก่เฒ่านะคะ คือเรื่องของ การปิดบังซ่อนเร้น หรือความเข้ากันไม่ได้ อันนี้ยังรวมไปถึงว่าการที่ลองไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วพบว่ามันไม่ตรงปกอะ มันไม่ดี มันไม่เหมือนกับที่ฉันคิด แล้วมันอดทนไม่ไหวก็จะทำให้เลิกลากันได้เป็นอย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างที่สองก็คือมีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องด้วยนะ ก็คืออาจจะเป็นแนวแบบเพื่อนครอบครัวหรืออะไรก็ตามที่ไม่สามารถพูดออกไปได้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องประมาณนี้มาเกี่ยวข้องที่จะทำให้เลิกลากันได้ ประเด็นที่3นะคะ ก็มีเรื่องของแบบมือที่3ที่เป็นมือที่3จริงๆ แถวบ้านเรียกว่าแบบชู้กิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เจอสุดท้ายก็คือจะเลิกลา แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกลัวว่าบางคนในที่เนี้ยทุ่มเทมากๆ แบบคุยกันมานานมาก แล้วก็ รู้สึกอดทนไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะต้องเป็นตัวสำรอง หรือว่าไม่อยากที่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอีกต่อไป ก็อาจจะเลือกเฟดออกมาเอง โดยที่เขาไม่ได้แบบบอกเลิกเราอะไรประมาณนี้นะคะ คือเหมือนแบบฉันไม่ไหวแล้ว ฉันก็อยากจะมีชีวิตที่ดีสำหรับฉันอะไรเงี้ย ฉันก็ไม่อยากที่จะอยู่เป็นตัวสำรองแบบนี้ ไม่อยากจะอยู่เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ จะลงโซเชียลก็ลงไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ feeling ประมาณนี้ คุณทนไม่ไหวคุณก็จะเลิกจากลาจากกันไป ประเด็นที่จะทำให้เลิกกันนะ และสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นพลังงานที่ getting a little bit แต่ว่าก็ควีนคิดว่ามีส่วนที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยไม่สามารถไปถึงจุดที่ต้องการได้ ก็คือจุดที่คบกันจนแก่เฒ่า ก็คือเรื่องของการถูกโกง เรื่องของเงินเงินทองทองที่มาเกี่ยวข้องด้วย เช่นแบบ เขามีหนี้แล้วสุดท้ายแบบ เขามีหนี้หรือเรามีหนี้หรืออะไรเงี้ย แบบมันมีเรื่องของการถูกโกงการล้มละลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเป็นเหตุให้เลิกลากันได้ คือแบบฉันก็ไม่อยากจะมีชีวิตที่แย่อะไรเงี้ยก็ขอ move on ไปดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ อันก็จะเป็น feeling ประมาณนี้ และมีสุดท้ายก็คือเรื่องของการลองใจก็คือว่า คนของคุณอาจจะลองใจคุณนะคะ แล้วก็ ลองใจหนักมาก ลองใจจนคุณทนไม่ไหว เล่นเกม My Game ประมาณเนี้ยค่ะ คือลองใจ My Game เล่นเกมกัน แล้วเล่นเกมไปเล่นเกมมาก็คือไม่สมหวังกันสักทีหนึ่งนะคะ สุดท้ายก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทนไม่ไหวก็ต้องเดินจากไปค่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ควีนแค่พูดเฉยๆ มันเป็น general reading ดังนั้น don't take it too serious นะคะ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การเปลี่ยนเบอร์ การโค้ชใดๆก็ตามเนี่ยอยู่ในช่อง description box นะคะ อยากมีชีวิตที่ดีนะคะ ลองมาโค้ชกันหรือลองเปลี่ยนเบอร์และเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บความรักดีนะ เหมือนอย่างควีนโพสต์ใน Twitter ใครที่มีเลข2332บ้าง เลขเนี้ยจริงๆดีนะ คือเอาแฟนอยู่มีเสน่ห์ ถ้าผู้หญิงก็คือถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนโสดที่ใช้อยู่อ่ะ ก็จะมีคนที่เข้ามา แต่ว่ามันต้องวางถูกตำแหน่งนะคะ หรือถ้า มันต้องอยู่ติดกับเลขที่มันดีด้วย เลขที่มันเสริมกัน แต่ถ้าเมื่อก็ตามที่อยู่ผิดตำแหน่ง แล้วก็อยู่ติดกับเลขเสียปุ๊บ จากแบบความรักดีๆ แฟนรักแฟนเอาใจ แฟนชอบเอาแฟนอยู่กลายเป็นแฟนมีกิ๊กคบซ้อนได้เลยนะ และนี่คือ วันนั้นเปิดดวงแบบดูดวงดวงเบอร์ให้คนที่มาดูก็เจอแบบนี้ไป ก็จัดการเปลี่ยนเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใครอยากลองมาเปลี่ยนเบอร์ควีนได้นะ ช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นนะคะ เอาละค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อันนี้ก็คือ love yourself first ค่ะ Your self respect makes you more romantically attractive. ถึงแม้ว่าสิ่งที่ควีนพูดไปอ่ะคุณอาจจะรับไม่ได้บ้างที่แบบโอ๊ยฉันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้จนแก่ใช่หรือไม่ แต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ดวงโดยรวมไม่อยากให้ serious กันนะคะ และก็อยากจะบอกให้รู้ว่าสุดท้ายแล้วความรักขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะ อยู่ที่พฤติกรรมของคนสองคน อาจจะมีบ้างเรื่องของแบบ มือที่ 1 2 3 4 5 หรือมือที่มองไม่เห็น แต่สิ่งเหล่านี้นะคะจะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย ไม่สามารถทำให้เราทุกข์ใจหรือเบียดเบียนตัวเราได้เลย ถ้าเกิดว่าเรารู้จักรักตัวเองก่อนค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณอยากให้คุณหันมารักตัวเองมากๆนะคะ ใส่ใจตัวเอง เมตตาต่อตัวเองหน่อยเนาะ อย่ามัวแต่ไปเอาอกเอาใจทำให้คนอื่นชอบ โดยไม่หันมาโฟกัสที่ตัวเอง เพราะเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณวิ่งตามหาความรัก คุณไม่รักตัวเอง คุณเบียดเบียนตัวเอง คุณไม่มีความเมตตากับตัวเอง เมื่อนั้นคือคุณไม่มีความรักเข้ามา ความรักที่แท้จริงจะไม่เข้ามาหาคุณ คุณจะเจอความรักที่มันเห็นแก่ตัว หรือว่าคนที่คบคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ ดังนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าคุณรู้จักรักตัวเองเป็นอย่างแรกเนี่ย คุณจะสามารถรักคนอื่นได้ และมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความรักที่ดีที่เข้ามา เพราะว่าการรักตัวเองเนี่ยมันจะช่วยให้คุณเนี่ยกรองคนออกไปด้วยนะคะ
Fuck.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 ทุกคนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ บอกเลยว่าเป๊ะปังดังเวอร์มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคู่กัดกันนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมามาหายหายทะเลาะกันบ้าง อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็มีความสุขและมันก็มีความทุกข์สำหรับบางคนนะคะ ก็จะมีความทุกข์ที่มากกว่า เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเอาชนะ หรือว่าคนของคุณเนี่ยเป็นคนชอบเอาชนะ แล้วคุณก็เป็นฝ่ายที่เหมือนยอมยอมยอมอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น feeling ประมาณนี้ บางคนนะคะ กำลังเดทกับคนต่างชาติคนทางไกลนะคะ คนที่อยู่บนโลกออนไลน์ หรือว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่เป็นแบบต่างศาสนาต่างความคิดมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งความแตกต่างกันตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่ามันจะช่วยเราปรับตัวเข้าหากัน แต่ถ้าเราไม่ยอมปรับตัวเข้าหากันเนี่ย มันก็อาจจะเป็นพิษร้ายที่บั่นทอนความสัมพันธ์และความรู้สึกของเราได้ค่ะ anyways นะคะ พลังงานของคนที่เลือกกองนี้เนี่ยควีนรู้สึกได้เลยนะคะ ก็คือมีเรื่องของคู่เวรคู่กรรมเกิดขึ้นค่ะ คนคนนี้นะคะเป็นคู่ของคุณค่ะ และควีนรู้สึกได้ว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมค่อนข้างสูงนะ แต่ในทำนองเดียวกันก็เป็น soulmate กันได้เหมือนกันนะคะ คือมันจับพลังงานได้ไม่ชัดเจนแบบ 100% มันจับได้เป็นแบบ เหวี่ยงอะมันเหวี่ยงนิดนึง มันมีความรู้สึกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรม แต่ในทำนองเดียวกันก็รู้สึกว่ามันก็มีบางคนที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆอยู่ในนี้ด้วยนะคะ anyways ค่ะ ถ้าคบกันแล้วเบียดเบียนตัวเราเอง คบกันแล้วเราทุกข์ใจมากกว่าเราสุขใจ แบบนี้เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมค่ะ แต่ถ้าคบกันแล้วนะคะ แม้จะมีปากเสียง แม้จะมีการทะเลาะกันบ้าง แต่คุณและเขานะคะ มีการพูดคุยกัน มีการปรึกษาหารือกัน หรือว่ามีการแบบปรับความเข้าใจ มีการเรียนรู้และการเติบโตกันในความสัมพันธ์เนี่ย แบบนี้เรียกว่าเนื้อคู่นะคะ เพราะว่าทะเลาะกันแต่ก็ ยังสามารถเติบโตกันได้นะคะ ยังสามารถแบบได้เรียนรู้จากจุดตรงนี้ ไม่ได้แบบ เขาเรียกนะ เอามาคิดมาก หรือว่า มีการแบบ negative ในภายหลังอะไรเงี้ยค่ะ ตรงกันข้ามเพื่อทำให้เราเติบโตแบบนี้คือคนที่เป็น soulmate ของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณฟังแล้วตรงกับ situation ไหนนะคะ ก็คืออันนั้นเป็นของคุณ อันนี้จะเป็นของคุณค่ะ คนนี้อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้ หรือคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ก็ได้ หรือคนนี้อาจจะเป็น twin flame เอาว่าการเข้ามาของคนคนนี้เนี่ยเข้ามาเพื่อสอนคุณ เพื่อทำให้คุณเติบโต และว่าก้าวเป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือว่าเนื้อคู่เนี่ยยังไงคุณได้เรียนรู้อยู่แล้วกับทุกๆ situation นะคะ ซึ่งควีนมองว่าคนคนนี้เนี่ยคุณมีแววที่จะได้จับมือเขาไปยาวๆอ่ะคบไปจนแก่มีแววอยู่นะ เพราะอะไร เพราะว่า มันมีดวงที่ยังผูกกัน มันยังมีดวงที่ไปต่อกัน ยังมีดวงที่จับมือกันได้ คบกันแบบยาวๆไปจนแก่เฒ่า ไปจนวันตาย มีโอกาสค่ะ เพราะว่าเขาและคุณเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบคู่เวรคู่กรรมหรือคู่แท้นะคะ ยังไงก็เป็นคู่ค่ะ คือคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันเนาะคะ คือคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันค่ะ แต่แค่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยควีนอยากจะให้ลดอีโก้ลดการเอาชนะกันลงมาบ้างก็ดีนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวมากกว่านี้ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูไพ่โลกสวยกันค่ะ ว่าไพ่โลกสวยมีอะไรอยากจะบอกนะคะควีนบอกเลยว่าจะเซอร์ไพรส์มากและคุณจะยิ้มแก้มปริเลยนะคะ ไม่ว่าคนที่คุณจะดีลอยู่ด้วยจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ตาม ค่ะ ถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นี่นะคะก็คือไพ่ที่คุณได้ค่ะคือ wedding นะคะ This situation involve marriage.
ก็คือคนของคุณนะคะ และคุณมีโอกาสที่จะได้คบหากันยาวๆจนถึงขั้นแต่งงาน มีลูกได้นะคะ แต่ถึงแบบว่าแต่งงานกันไปเนี่ยก็ยังต้องมีการปรับตัวเข้าหากันอยู่ดีนะคะ และอย่างที่ควีนรู้สึกได้ก็คือคนคนนี้เป็นคนทางไกลหรือว่าคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆ หรือว่าบางคนเนี่ยกำลังเดทกับคนผิวขาวหรือชนชาติจีนนะคะ สัญชาติแบบฝรั่งเศสนะ อเมริกาอะไรเงี้ย feeling ประมาณเนี้ย เอาเป็นว่า เขาเป็นคนที่มีโชคชะตากับคุณและการเข้ามาของเขาเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ และควีนมองว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะแต่งงานกันนะคะ สูงมากเลยนะจ๊ะก็ขออวยพรให้โชคดีนะคะ ให้จับมือกันไปจนแก่เฒ่าได้แต่งงานอย่างที่ไพ่บอกนะคะ ใครได้แต่งแล้วส่งการ์ดเชิญให้ควีนด้วยนะควีนจะรอ มาคอมเมนต์ให้ควีนด้วยนะ ฟังแล้วรู้สึกยังไงนะคะ ถ้าใครเช็คจุดส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวค่ะลองมาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video นะคะ Bye.
Fuck.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 4 ทุกคนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันกว่าว่าคุณและเขานะคะ จะจับมือกันไปจนแก่เฒ่าจนวันตายไหม Always บอกเลยนะคะว่าจากพลังงานไพ่ตรงนี้นะคะควีนรู้สึกว่าคนของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความผูกพันกันมาจากในอดีตชาติ หรือว่าเป็นคนที่มีการเชื่อมโยงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีความเป็น twin flame มีความเป็น soulmate อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานเศร้าๆนิดนึงเนาะควีนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของความห่างไกลกันหรือว่าความคิดถึงกันเพราะดูเหมือนคนของคุณก็คิดถึงคุณ แต่ในทำนองเดียวกันเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยให้ในวงกว้างรู้หรือว่ารู้กันอยู่แค่2คนนะมันเป็น feel ประมาณนี้มากกว่ามันยังดูแบบปิดบังซ่อนเร้นนะคะ คนของคุณน่าจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณด้วยนะคะ จากสิ่งที่ควีนรู้สึก แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ขี้กังวลคิดมาก แล้วก็ มีความอ่อนไหวอ่อนจงอ่อนใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ถามว่าคุณและเขาจะมีโอกาสที่จะคบกันแบบจับมือกันไปจนแก่เฒ่าไหม ควีนต้องพูดอย่างนี้ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่มีและมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มี 70% ที่ควีนรู้สึกได้คือมี 30% คือไม่มี เพราะอะไรควีนถึงรู้สึกได้แค่ 70% เพราะว่ามันยังมีเรื่องของความกังวลและมีบางอย่างที่ไม่เคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าคุณปลดล็อกสิ่งที่กังวล ในใจที่ฉุดรั้งได้ แล้วก็ถ้าเขาเองก็ปลดล็อกสิ่งที่กังวลในใจหรือสิ่งที่ฉุดรั้งได้เนี่ย ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย improve มากยิ่งขึ้น รวมทั้งความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ไปแบบช้าๆและ take time แบบบางคนอาจจะเป็นปีเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องของความเชื่อมโยงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้อง คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พากันมาให้เจออะไรอย่างเงี้ยนะ มีการอธิษฐานขอพร แล้วก็มีความผูกพันกันแบบ ทางจิตวิญญาณนะคะ แม้ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง แต่มันก็ไม่ได้ตัดขาดอย่างสิ้นเชิง แต่ควีนก็มองว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้จับมือกันไปจนแก่แบบไม่ปล่อยนะ มันมีโอกาสอยู่ แต่ทีเนี้ยมันจะต้องเคลียร์พลังงานค่ะ คุณเคลียร์พลังงานลบของคุณเขาเคลียร์พลังงานลบของเขา เพียงแค่นั้นนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการแบบจับมือกันไปยาวๆในอนาคตได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ตอบยาก เพราะว่าจากที่เปิดไพ่มาตรงนี้เนี่ยตอบยากที่สุดแล้วนะคะ แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะห่างกันไปนานแค่ไหนเนี่ยยังไงก็ตัดไม่ขาด เหมือนเขาเองก็ยังนึกถึงคุณอยู่เสมอนะคะ และถึงแม้ว่าในอนาคตเขาปล่อยมือคุณไปจริงๆ สมมุติเนี่ย แต่คุณจะยังอยู่ในดวงจิตเขาอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาอยู่เสมอนะคะ อันนี้นะคะคือไพ่ที่อยากจะบอกค่ะคือ retreat ค่ะ It's time to disconnect from the world นะคะ ถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรนะคะลองมาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ด้วยความที่ retreat ขึ้นมาตรงนี้นะคะ คือการที่คุณและเขาเนี่ยอาจจะต้อง disconnect จากโซเชียลมีเดียหรือ disconnect จากสิ่งที่มัน distract คุณและเขาให้คุณและเขาเนี่ยได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ คือควรจะแบ่งเวลาไปเที่ยวด้วยกัน2คนโดยไม่ต้องเอาอินเทอร์เน็ตไปด้วยนะคะ จะทำให้คุณและเขาเนี่ย get to know each other more แล้วก็จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และลดความคิดถึงด้วย แต่ถ้าคุณและเขานะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ทางไกลเนี่ย กังวลไปมันก็ไม่ได้อะไรเนาะสู้กลับมา retreat ตัวเองกลับมาเยียวยาตัวเอง แล้วก็กลับมาสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองนะคะ ไปชำระล้างตัวเองให้บริสุทธิ์ซะ คือชำระล้างเอาพลังงานลบออกไปซะ เพียงแค่นี้เนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสที่จะทำให้อยู่กันไปนานๆ แต่ด้วยไพ่ตรงนี้นะคะ มาตอกย้ำ 70% ของควีนก็คือ คุณและเขามีโอกาสที่จะจับมือกันไปจนแก่ เพราะไพ่ใบนี้มันก็เป็นภาพที่จับมือกันเลยนะ แบบจับมือกันไปจนแก่ไปไหนดี อาจจะไปเข้าวัดด้วยกันนะคะ หรือว่าไปทางแบบหันหลังให้กับทางโลกด้วยกันอะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนกับว่าคุณกับเขาพอได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าฉันจะตัดขาดจากโลกใบนี้ฉันจะอยู่กันแค่2คนหมายถึงแบบความรู้สึกอะอยากจะอยู่แค่2คนไม่อยากมีคนอื่น ไม่อยากจะแบบสร้างบาปกรรมอะไรเงี้ยอาจจะแบบหันหลังพากันไปทำสิ่งที่ดีสิ่งที่แบบสร้างโลกใบนี้สิ่งที่แบบทำให้ตัวเองและทำให้เขาเนี่ยพัฒนามากขึ้น ฟีลลิ่งประมาณนี้ก็เก๋ๆดีเหมือนกันนะคะ ถ้าจะจับมือกันไปจนแก่เนี่ยจะรู้สึกเป็นเชิงธรรมะมากกว่าหันหลังให้กับทางโลกไปซะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็จะ วันนี้ตื่นนอนขึ้นมาสวดมนต์กันเถอะเราไปทำอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันกินข้าวกันก่อนนอนสวดมนต์กันแล้วก็นอน อะไรอย่างนี้นะคะเป็นแบบความราบเรียบราบรื่นที่มัน มันไม่ได้ negative นะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะนะ ถ้าใครเช็คเรื่องส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ อยากเปลี่ยนเบอร์โทรหลักไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye.